อย่าเพิ่งซื้อคอนโดปล่อยเช่ารอบมหาลัยถ้ายังไม่ได้ฟังคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ถ้าเกิดว่านักลงทุนกำลังตัดสินใจ ซื้อคอนโดเพื่อปล่อยเช่ารอบๆกับสถานศึกษา และกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ทุนไม่จมและรับกำไรระยะยาว คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ต้องโฟกัสที่กลุ่มเป้าหมายค่ะ จะทำอะไรเราก็ต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมายของเราอย่างแน่ชัดและชัดเจนไว้ก่อนค่ะ กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยก็คือนักศึกษามหาลัยอย่างหนึ่งเลยที่เขากังวลก็คือเรื่องของค่าเช่าค่ะ ซึ่งปัจจัยเรื่องค่าเช่าเนี่ยเราก็ต้องทำการสำรวจตลาด ไม่ว่าจะเป็นตลาดคอนโดโดยรอบบางทีอาจจะต้องคำนึงไปจนถึงว่าหอพักโดยรอบเป็นยังไง บ้านเช่าโดยรอบเป็นยังไง อีกทั้งเราอาจจะต้องคิดด้วยนะคะว่าเขาจะอยู่คนเดียว อยู่กับ roommate หรือว่าบางคนอาจจะอยู่กับแฟน มันเป็นการอยู่ครั้งแรกหรือเปล่า หรือว่าเคยอยู่มาแล้ว เราก็ต้องเข้าใจนะคะว่าสถานการณ์ณตอนนั้นว่าเด็กมหาลัยเขาอยู่กันยังไงกันแน่ แล้วค่อยตัดสินใจว่าจะซื้อตรงไหนและตั้งราคาเท่าไหร่ค่ะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยเราจะไม่เข้าใจเลยว่าใครอ่ะจะมาเช่าคอนโดห้องของเรา แล้วเราอ่ะจะซื้อคอนโดแบบไหนให้เขาเช่าดี 2 ก็คือเรื่องของทำเลค่ะทำเลเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก เลือกคอนโดที่ทำเลใกล้กับสถานศึกษา การคมนาคมสะดวก แล้วก็เดินทางไปมหาลัยได้ง่าย ปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะว่าตอนที่เรียนมหาลัยเนี่ยก็อยากจะตื่นแล้วไปถึงมอเลย ถูกไหมคะทุกคน อย่างเช่น ตื่น 7:50 เรียน 8 โมงก็ยังไปทันอะไรแบบนี้ เราเชื่อว่าทุกคนนะก็ผ่านจุดนั้นมาแล้วใช่ไหมนั่นเลยค่ะ เดินไปได้ ขี่มอเตอร์ไซค์ไปได้ หรือว่าถ้ามีขนส่งสาธารณะแถวนั้นก็ไปได้ เรียกพี่วินสะดวก เรียกแกร็บสบายอะไรแบบนั้น ทุกคนต้องการอะไรที่ใกล้ มันเป็นสิ่งที่เราจะได้เปรียบอยู่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นทำเลสำคัญมาก ปัจจัยต่อมา อันนี้ก็ขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน เป็นนักศึกษาหิวกลางดึกอย่างแน่นอน ของกินค่ะ ของกินแถวนั้นเป็นยังไง หากินยากไหม นอกจากเจ้าตัวผู้เช่าเองแล้ว ผู้ปกครองก็เป็นห่วงค่ะ ว่าถ้าลูกเขาเนี่ยหิวกลางดึกจะทำยังไง กว่าที่จะออกไปซื้อของกินเนี่ยไกลหรือเปล่า จะต้องซื้อมาตุนมากแค่ไหน เนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องเป็นห่วงแล้ว เราก็อยากให้ท่านเป็นกังวล เราก็เลือกคอนโดของเราเนี่ยให้สะดวกต่อการอำนวยความสะดวกของบุตรหลานของท่านซะเลยดีกว่า เรื่องแบบนี้นะคะ ใกล้แหล่งการค้าใกล้แหล่งช้อปปิ้ง มันก็อาจจะมาพร้อมกับเสียงรบกวนด้วยเหมือนกันนะคะ บางทีเราก็อาจจะต้องตัดสินใจดีๆนิดนึง แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารเนี่ยมันก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เราควรจะเลือกที่ใกล้ร้านอาหารแล้วก็ใกล้ร้านสะดวกซื้อมากกว่า เพราะว่าอาหารที่เด็กมหาลัยทานมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ อาจจะไม่ใช่ใกล้ย่านการค้า แต่ว่าใกล้ของกินนะคะ ทุกคนที่เราต้องการจะซื้อคือต้องมีให้กินตลอดเวลาเมื่อหิวแบบว่าเฮ้ยหิวตี 2เรียกได้ ถึงแม้ว่ามันมี Grab นะคะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะบางทีเราก็อยากจะลงไปซื้อเร็วๆแล้วก็ขึ้นมากินเลยแบบไม่ต้องรอ Grab มาส่งอะค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญค่ะ แล้วก็ย่อมสร้างความสนใจให้กับผู้เช่าคอนโดอย่างแน่นอน ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการออกแบบตกแต่งเฟอร์นิเจอร์ค่ะว่าอำนวยความสะดวกตอบโจทย์กับผู้อยู่ไหมจริงๆแล้วนักศึกษาเนี่ยอาจจะไม่ได้ต้องการความหรูหราอะไรมากแค่ต้องการเฟอร์นิเจอร์พื้นฐานครบครันที่สำคัญอาจจะเป็นในเรื่องของโต๊ะเนาะโต๊ะเก้าอี้เนี่ยสำคัญเพราะว่าเขาต้องใช้ในการเรียนหนังสือนะคะแล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของพวกอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเดี๋ยวนี้จะต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเรียนในการหาข้อมูลในการทำงานเนาะแล้วก็ fitness center นะคะบางทีอาจจะเป็นชอบออกกำลังกายอันนี้ก็อาจจะเป็น option เสริมที่น่าสนใจนะคะห้องทำงาน Co-working space ก็น่าสนใจบางคนไม่ชอบอ่านหนังสือในห้อง อันนี้ก็อาจจะเป็น option เสริมที่เผื่อเขาอาจจะต้องทำงานกลุ่ม อาจจะห้องสมุดอยู่ไกลหรืออะไรแบบนี้ อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะ concern ได้อาจจะเป็นจุดขายของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็ต้องทำการบ้านว่ามหาลัยตรงนั้นอยู่จากคอนโดที่เราจะซื้อเนี่ยยังไง อันนี้ก็เป็นอย่างที่จะต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกันค่ะ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดที่ขาดไม่ได้เลยคือเรื่องของระบบการรักษาความปลอดภัยค่ะ จะต้องคิดว่าอยู่คนเดียวได้แบบไม่อันตรายคืออะไร คืออย่างนี้ค่ะ ต้องคิดไว้ก่อนว่าผู้เช่าที่มาอยู่เนี่ย ถ้าอย่างยิ่งถ้าเป็นน้องนักศึกษาเนี่ย ยิ่งถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย คุณพ่อคุณแม่จะต้องกังวลอยู่ตลอดว่าลูกอยู่เนี่ยจะเป็นยังไง และถ้าเกิดว่าเป็นการออกนอกบ้านครั้งแรกเนี่ย ความรู้สึกคุณพ่อคุณแม่ที่จะให้ลูกไปอยู่คอนโดเนี่ยจะรู้สึกยังไง ต้องคิดเผื่อถึงขนาดนั้น เราก็ต้องเช็คให้รอบคอบว่าคอนโดที่เราจะซื้อเพื่อที่จะลงทุนเพื่อปล่อยเช่าเนี่ยมีความปลอดภัยเพียงพอไหมมีรปภอยู่หรือเปล่า มีกล้องวงจรปิดครบถ้วนไหมนะคะ แล้วก็คีย์การ์ดแตะเข้าออกโครงการเป็นยังไง เชื่อถือได้มากแค่ไหนนะคะ แล้วก็เพื่อที่จะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เช่าเรา แล้วก็ผู้ปกครองของผู้เช่าของเราค่ะเนี่ยทั้งหมดเนี้ยนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องเข้าใจกลุ่มเป้าหมาย แล้วก็พิจารณารายละเอียดเป็นพิเศษ เพื่อให้เกิดความสบายใจทั้งผู้ให้เช่าแล้วก็ผู้เช่าเนาะ เราจะได้พูดได้อย่างเต็มปากว่าเราอะคิดมาดีแล้วว่าตรงนี้แหละที่เป็นจุดที่เราอะกล้าลงทุน แล้วก็ให้ความสบายใจกับผู้ให้เช่า แล้วก็สำรวจคู่แข่งมาอย่างดีแล้วก็รู้แล้วว่าเนี่ยคุ้มค่าต่อการลงทุน ดังนั้นถ้ายังไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราอะจะจมทุนไหมหรือเราจะได้กำไรหรือเปล่าเนี่ยปรึกษาที่ปรึกษาได้นะคะ ดูให้ดีจะรับปรึกษานะคะ เรื่องนี้ถ้าสนใจแล้วก็อยากจะปรึกษาเนี่ยสามารถคอมเมนต์สนใจข้างล่างหรือว่าทักข้อความหาพวกเราได้เลยนะคะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ถ้ามีอะไรสงสัยส่งข้อความมาที่เพจอสังหาต้องดูให้ดี One Stop Service ได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ